ย่าย่ามาแล้วจ้า
อุปกรณ์ที่ใช้ปลูกต้นหอมนะคะ มีพันธุ์ต้นหอม กระถาง ตะกร้า เหล็กสำหรับแขวน และดินค่ะ เป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ดูแลไม่ยาก ปลูกไว้แป๊บๆ ก็มีต้นหอมไว้กินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพาทุกคนมาดูวิธีปลูกต้นหอมแบบง่ายๆ ไว้ทานเอง อียะ ย่าย่าปลูกต้นหอมจากต้นพันธุ์แบบนี้นะคะ พอดีวันนั้นที่ซื้อมาเพื่อจะปลูกลืมถ่ายรูปไว้ค่ะ เนี่ยก็จะมีหัวเขาเหลืออยู่สองสามหัวค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ซื้อมาจากร้านที่เขาขายต้นหอมนะคะ ที่ตลาดค้าส่งที่หาดใหญ่ค่ะ ย่าย่าใช้กระถางพลาสติกเบอร์สี่ใบเล็กนะคะ เอามาปลูกต้นหอม อ่ะ ใส่มะพร้าวสับลงไปค่ะ เพื่อรองก้นกระถางนิดนึง กันดินไม่ให้รั่วไหลค่ะ ใส่ดินปลูกธรรมดาทั่วไปนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของกระถาง อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เอาหัวหอมที่จะปลูกออกมาดูก่อนนะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ เขามีหน่อออกมาแล้วค่ะ ต่อไปหัวหอม เออ หัวของเขานะคะ ก็จะฝ่อเวลาต้น เวลาต้นเขาโตขึ้นมา เราก็ลอกเปลือกออกนิดนึง ลอกเปลือกที่อยู่ข้างนอกออกนิดนึงค่ะ อ่า ต้นนี้จะมีสองต้นติดกันอยู่นะคะ ยอดอีกต้นหนึ่งยังไม่โผล่ออกมา โผล่มายอดเดียว ยังไม่มีรากนะคะ แต่ก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกลงไปเลยค่ะ อ่า หัวนี้รากยาวค่ะ ยังไม่มียอดโผล่ออกมา ดึงเปลือกออกนิดนึง ในหัวหอมนี่จะมีอาหารอยู่แล้วนะคะ อ่า ตัดรากนิดนึงค่ะ ตัดรากที่ยาวออกนิดนึง เพราะมันเป็นรากที่แห้งแล้วค่ะ ก็ตัดออก เดี๋ยวก็จะโผล่รากใหม่นะคะ แล้วปลูกตามลงไปเลยค่ะ อ่า อีกหัวหนึ่งก็ อันนี้ก็รากยาวค่ะ รากนี้แห้งหมดแล้วค่ะ ในหัวหอมนี้นะคะ จะมีอาหารของต้นหอมอยู่แล้วนะคะ อ่า ตัดยอดออกนิดนึง เพื่อให้เขาโผล่ต้นมาได้ง่ายหน่อย กดลงไปในดินเลยค่ะ เวลาปลูกกดลงไปในดินเบาๆนะคะ อ่า ต้นที่สี่ ก็มี มีต้นหอมโผล่อยู่แล้วนะคะ ลอกเปลือกนิดนึง หารากไม่ต้องตัดรากพอดีเลยไม่ต้องตัดแล้วค่ะ อ่า เวลาปลูกก็กดลงดินเบาๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ปลูกประมาณนี้นะคะ จะปลูกกี่กระถางก็ได้แล้วแต่เราที่เราจะใช้ในครัวเรือนนะคะ ใช้เยอะก็ปลูกเยอะ ใช้นิดเดียวก็ปลูกนิดหน่อย ทยอยปลูกไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ จะมีต้นหอมได้กินตลอดเลย อ่านี้นะคะ รดน้ำเล็กน้อยนะคะ รักษาความชื้นของดิน นี่ต้นหอมที่มีอายุห้าวันค่ะ แถวบ้านย่าย่านะคะ มีปุ๋ยธรรมชาติเยอะ คือมีใบไม้ที่ทับถมกันอยู่เยอะ ก็เลย ก็เลยไปเก็บใบไม้นะคะ มาใส่ที่ต้นหอม ก็ลองดูซิว่าต้นหอมจะโตไหมค่ะ หลังปิดด้วยใบไม้สามวันนะคะ หมายความว่าตอนนี้ต้นหอมมีอายุแปดวันค่ะ ตอนนี้ต้นหอมอายุสิบวันนะคะ ย่าย่าก็มาดูที่กระถาง ก็ใบไม้ก็เริ่มเปื่อยนะคะ ต้นหอมใบก็เริ่มยาวขึ้นค่ะ เออนี่ย่าย่าแขวนไว้ที่เรือนผักกูดนะคะ เขาก็จะโดนแดดส่องทั้งวันนะคะ พอเราแขวนไว้ที่ที่ริมริมนะคะ ที่ริมริมผักกูดเขาจะมีหลังคา แต่ที่ริมริมนั้นแดดก็จะส่องผ่านอยู่ตลอดนะคะ ใบไม้บางใบที่ทับยอดต้นหอมอยู่ก็ต้องหยิบออกให้ค่ะ เนี่ยใส่เข้าไปเป็นภาระหรือเปล่า ที่จริงต้องการประหยัดนะคะ เห็นมีใบไม้อยู่เยอะๆ เมื่อเริ่มปลูกใหม่ๆเรารดน้ำวันละสองครั้งนะคะ เมื่อต้นหอมเริ่มมีความเขียวชัดเจน ก็เหลือเพียงครั้งเดียวค่ะ จะฉีดพ่นหรือรดด้วยบัวรดน้ำก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะที่เห็นสีของต้นหอมแตกต่างกันอย่างนี้ เป็นเพราะแสงแดดนะคะ พอถ่ายด้านนอกก็จะเป็นสีซีดค่ะ พอย่าย่าเข้าไปในโรงเรือนถ่ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสีเข้มนะคะ เป็นเพราะการหักเหของแสงนะคะ ถ่ายในวันเวลาเดียวกันค่ะ ต้นหอมที่ปลูกในกระถางไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ค่ะ เพราะที่หัวของต้นหอมนะคะ จะมีอาหารสะสมอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการบำรุงใบนะคะ ให้ใช้เปลือกถั่วลิสงนะคะ ทุบให้พอแหลกค่ะ โรยลงไปที่กระถาง หรือใช้เปลือกไข่ก็ได้ค่ะ นำเปลือกไข่ที่เราผึ่งลมแห้งแล้วนะคะ เอามาขยำเท่าจำนวนที่เราต้องการนะคะ กี่ฟองก็ได้ค่ะ ขยำหยาบๆ ไม่ต้องให้ละเอียดเกินไปนะคะ คือเราใช้มือขยำ เวลาขยำเปลือกไข่นะคะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะเปลือกไข่จะมีความคมค่ะ และนำไปโรยที่กระถางต้นหอม ในเปลือกไข่จะมีธาตุอาหารที่เหมาะกับต้นหอมก็คือมีแคลเซียมนะคะ จะทำให้ต้นหอมมีใบที่แข็งแรงค่ะ ใบไม่หักค่ะ ที่ไม่ได้ใส่เปลือกถั่ว เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านไม่ได้ทานถั่วนะคะ ก็เลยไม่มีเปลือกถั่ว แต่ไข่นี้เราทำอาหารเป็นประจำเลยค่ะ จะมีเปลือกไข่เยอะมากค่ะ ขณะที่โรยเปลือกไข่ให้อาหารบำรุงต้นหอมอยู่นี้นะคะ ต้นหอมมีอายุ สิบสอง วันค่ะ จะเห็นว่าต้นหอมปลูกไม่ยากนะคะ ไม่ต้องรอนาน ปลูกแป๊บเดียวก็สามารถเก็บใบกินได้แล้ว ควรจะปลูกติดครัวกันไว้นะคะ นำมาประกอบอาหารได้สะดวกค่ะ ไม่ต้องวิ่งไปหาซื้อที่ตลาด ลดรายจ่ายเราด้วยนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปย่าย่ามาจนจบ ย่าย่ามีเรื่องดีๆมานำเสนอเยอะแยะค่ะ เพราะที่บ้านทำหลายอย่างค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อกันด้วยนะคะ ช่วยแชร์ส่งต่อกันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ